เฮลโหลมาอีกแล้วหนึ่งคลิปตอนนี้อยู่ที่ร้านส้มตำเจ๊เก๋อ
เผลอ
ตอนนี้เราได้เมนูมาแล้ว แป้งแนะนำสิของเด็ด
อันนี้อะไรนะมึงสั่งอะ
ส้มตำ
ตำปูไข่
ส้มตำปูไข่ต้องเป็นไข่นะเห็นไข่แดงๆไหม
ไข่ นี่
โอ้ my god
นี่
แต่ฉันนึกว่าจะเป็นไข่แบบฉันเข้าใจอีกว่าเป็นไข่อย่างหนึ่งเว้ยแล้วก็อันนี้
หรือมันอาจจะมี
คืออันนี้มันเป็นอารมณ์เหมือนปูปูม้าปูอะไรแต่กูคิดว่าเป็นไข่แบบไข่ที่สุก
จริงๆมันต้องเป็นปูไข่แบบ
ไข่แบบจริงจังกูไม่คิดว่าไข่น้อยแบบนี้เว้ย
เนี่ยกระดองปูไข่
แต่จริงเดี๋ยวกูจะเปิดรูปให้ดูกูนึกว่าเป็นอย่างนี้อ่ะและอย่างหนึ่ง
อ่า อันนี้คือตำหมี่กรอบนะจ๊ะนี่
ตำหมี่กรอบไม่เพิ่งเคยเห็นที่นี่อ่ะแก
กรอบกรุบกริบอะกรอบ
ชิมไปแล้วอร่อยมาก
ก็มีกุ้งสด
ใช่ แต่ที่เธอชิมโชว์มั้ง ดีงามเนาะ
แต่ทีเด็ดคือ
ที่เด็ดอันนี้คือฝั่งตรงข้ามเดินไปซื้อกันมาไก่ที่นี่แปลกมากเลยไก่จะเป็นแบบ
ไก่
ไม่รู้ว่าน่ากินโซดาไถ่ให้ดู
ช่ำๆ
แล้วมันหวานหวานอร่อยมากโซดากินไปแล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาชิมตำหมี่กรอบเราสั่งกันแค่นี้น้อยมากเพราะอะไรเพราะเราจะต้องไปเก็บอีกประมาณ
อร่อย
เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน อร่อยอ่ะ ที่กรุงเทพ หรือที่อื่นยังไม่มีเลยนะ ตำหมูกรอบ
อยากกินน้ำมะพร้าว เสียใจ
ตะกี้ไปร้านร้านแรกก็ผิดหวังไม่ได้กิน
เพราะทองม้วนนิ่มหมด
ทองม้วนนิ่ม มาร้านนี้ก็อดกินน้ำมะพร้าวฉันเครียดมากเลยแก
ก็ ข้าวโพดหมด
อืม นี่ สั่งเนื้อกับสั่ง
เปลือก
ปีกมานี่เดี๋ยวชิมให้ดูฉันสั่งเนื้อ
เหลือนะ
ไม่ต้อง อืมอร่อย แล้วไข่ฉันนะแก ฉันนึกก็จะเยอะ
นี่มือนี่นี่นี่ไข่แดงๆ นี่เนี่ย
มันน่าจะมีโอ้ยมันอยู่แป้งมันต้องแงะมาให้กูดิ เนี่ยมันอยู่มันอยู่ข้างในเนี่ย เอาแบบให้เป็นชิ้นตู้มมือกูไม่ได้แต่กูชิมรสชาติก่อน
คือไหนวะนี่เหรอ
อยู่ข้างในมึงสังเกตเดี๋ยวมันจะมีแบบแทรกๆอยู่
อ๋อ
เออเออ อืม อืมถ้าคนชอบกินปูนะ จริงๆจะไม่ชอบกินปูเท่าไหร่หรอกที่เกะแกะแต่ชอบกินไข่อืมมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
แป้งไม่กินไข่
ไม่กิน
โซดาก็เลยลุยคนเดียวเนี่ยกูคิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วเยอะๆ แต่อันเนี้ย
เอาไปเลย
เนื้อ
ไหน
มานี่มานี่มึง
แดงแป๊ด
ทีเด็ด ต้องกินกับนี้หน่อย ไข่ไข่ปู
รสชาติเป็นไงไหนไม่ชิม
แต่ชอบอารมณ์แบบสุกอ่ะมันจะมันๆเพราะสุกมากกว่า
อืม อืม นัวมาก
อืมอร่อยอ่ะส้มตำที่นี่อร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวจะไปอีกหลายร้านก็เลยสั่งปล่อยถุงกาวแล้วสั่งแค่นี้พอ อืมของกินที่จันทร์นะแบบฉันอยากจะกรี๊ด
ถูก เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่
เออเท่าไหร่หกสิบบาท
สิบบาท
ฉันงงมากเลยเพราะกรุงเทพไม่ได้น้ำฟรีด้วย
น้ำฟรี เป็นชา
เป็นชา แหลม กินไก่ต่อ
แต่ไก่เขานุ่มมาก
อืมนุ่มแล้วก็แบบ คือสไลไม่จิ้มเลยเพราะว่ากินเพียวๆมันหวานหวานฉันชอบติดหวานหวาน แป้งบอกว่าคนจันทร์จะติดหวานแล้วสดาก็กินติดหวานสดาก็เลยถูกใจมาก
อืมหวานเผ็ดเปรี้ยว
อือหืออืมน้ำจิ้มก็อร่อยปกติร้านที่อื่นจะเค็มโดดเหมือนเค็มใส่น้ำปลาอย่างเดียวอ่ะ แต่นี้ไม่ชอบหมี่กรอบมากเลยอ่ะแก
อร่อยนะ
อร่อยมาก แต่ฉันอยากได้อารมณ์แบบกุ้งดิบว่ะเอาแยะไอ้แป้งก็ไม่กิน
เอากุ้งแช่น้ำปลาปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกเจ็ดพันห้าร้อยล้าน
หลาย
วันนี้เตรียมท้องมาไปแต่ละร้าน
พุงแตกอ่ะกูว่า
แต่กินไปกินก๋วยเตี๋ยวก็แบบเครียดกันมากเครียดกันสองคนอยากเบิ้ลแต่ไม่ได้ไงเพราะว่าเราต้องเก็บอีกหลายร้าน
อยากเบิ้ล เสียใจตรงนี้แหละ
อร่อย
อร่อยไหม
เนาะแซ่บเนาะ
ชอบไก่
อืมไก่หวานหวานอร่อยดี อยู่ตรงข้ามร้านใช่แล้วกิน
แต่ว่าระหว่างทางนะมาไกลมาก
มันเลย
ก็จากถนนกว่าจะมาร้านเนี้ย
กว่าถนน อ๋ออืม
ที่จะมาถึงยาก
ทางเข้าแบบแล้วคนไม่รู้จริงแสดงว่างงนะเพราะขนาดคุณนายแป้งยังถามทางตลอดเวลา
อืม
อืมเพราะนางย้ายไปอยู่กรุงเทพมานานแล้วไง จำไม่ได้
สิบสามปี จนได้ผัวที่กรุงเทพเอ้ย
วิตายแล้ว อีอิจฉากินปูกัน
แย่
ปกติไม่ค่อยกินปูนะ คือเขาบอกว่ามีปูไข่เราก็นึกว่าไข่ตุ้ม แต่นี้มีกรุบกริบ
ปูม้าเปล่าวะ
ส้มตำไม่ใส่
ไม่ให้ปูม้า
ปูอะไรก็ไม่รู้เขาเขาพูดเขาพูดว่ามีหลายปูมากเลยนะ
ปูไข่นี่ ปูไข่มันไม่ใช่ปูไข่
อืม
แต่มันมีเนื้อไข่ไข่ข้างใน
อืม
แต่มีอีกร้านหนึ่งที่อ่าวยาง
รอบหน้ามาเดี๋ยวมาค้างคืน
รอบหน้ามามา พาไปกิน
พาไปกินด้วย ทุกคนเป็นพยานนะจ๊ะนางบอกว่านางจะพาไปกินแล้ว
อืม
อร่อยอ่ะชอบส้มตำอันนี้อร่อยมาก
อืมกรอบ
อร่อยมาก
จะกินยากเพราะแทงปาก
ใช่ คือเนี้ย
แต่เลิฟไก่มาก
นี่เป็นร้านที่สองของ จันทบุรีเดี๋ยวร้านที่สามจะถ่ายให้ดูก่อนไปแล้วสาวสวย
ใช่
บ๊ายบาย